อีกหนึ่งร้านอาหารที่น่าสนใจที่เพิ่งเปิดตัวกันไปได้ไม่นาน เป็นร้านอาหารอินเดีย สูตรต้นตำรับที่การันตีความอร่อยในสไตล์อินเดียแท้ โดยคนไทยเชื้อสายอินเดีย คุณสุขเทพจันศรีชวาลา บิ๊กบอสแห่งมิตรแท้ประกันภัยครับ
เป็นร้านอาหารอินเดียนะครับที่ทาง เป็นอินเดียแบบภาคเหนือกลางๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นอาหารอินเดียแบบดั้งเดิม ไม่ได้เป็นฟิวชั่นนะครับ แล้วก็ ทางพอดีลูกชายก็เรียนจบ Cordon Bleu มา ก็ชอบทำอาหาร ก็เลยมาทำอาหารอินเดียนะครับ ก็ ที่ผ่านมาก็มีขายผ่าน Grab บ้างนะครับ แต่ว่าพอดีได้ทำเลมาอยู่ตรงสนามกอล์ฟยูนิโก้เป็นบรรยากาศน่าถ่ายรูปนะครับ ก็จะเห็น background เป็นสนามกอล์ฟด้วยอะไรด้วยครับ ที่นี่มีอาหารมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมังสวิรัติหรือไม่มังสวิรัตินะครับ แต่ว่าเด็ดจริงๆที่ลูกค้ามาชิมแล้วจะบอกว่าดีก็คือมีทั้งแกงแกะนะครับ แล้วก็มีทั้งในเรื่องของวินดาลูหมูนะครับ แล้วก็จะมีพวกสโมซ่าแกะอะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งก็จะมีหลากหลายนะครับ มีปลา มีไก่ butter chicken นะครับ แล้วก็มีที่สำคัญก็คือมีนาน เป็นแป้งโรตีแป้งนานนะครับ แล้วก็มีโรตีธรรมดา แล้วก็มีข้าวข้าวบัสมาติ ซึ่งเป็นข้าวแบบข้าวมาจากประเทศอินเดียครับ ก็มีหลากหลายของอาหารอินเดียครับ
นี่แหละครับ อร่อยสไตล์อินเดียสูตรต้นตำรับที่ร้านอาหารอินเดีย ไซ แอนด์ ชัทนีย์ ในสนามกอล์ฟยูนิโก้ กรุงเทพ-กรีฑาครับ